สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเครื่องปั่น gokusen เครื่องปั่นสุญญากาศและปั่นร้อนของเราค่ะ วันนี้เราก็จะมีเมนูมาแนะนำอีกแล้วค่ะ วันนี้จะเป็นเมนูของซุปหวานกันบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาในสูตรของเมนูซุปมันม่วงถั่วแดงนะคะ สูตรเมนูนี้ก็สามารถทานเป็นของหวานตบท้ายได้เลยค่ะ หรือว่าอากาศหนาวๆค่ะ อากาศเย็นๆฝนตก ใครอยากทานของหวานที่แบบว่า มีความละมุนทำง่ายๆทานที่บ้านได้นะคะ ตัวนี้สามารถใช้กับเครื่อง gokusen ของเราได้เลย เหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะ เราสามารถเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างนะคะ อันนี้จะเป็นมันม่วง ใครชอบทานมันม่วงมันหวานมันเหลืองก็สามารถใช้แทนกันได้ค่ะ ใส่มันลงไปเลยค่ะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นถั่วแดงที่แช่น้ำแล้วนะคะ คือตัวเครื่องของ gokusen สามารถใช้ได้ทั้งถั่วแห้งแล้วก็ถั่วแช่น้ำแต่วันนี้เราเอาส่วนผสม2อย่าง เราก็จะทำการแช่ถั่วก่อนใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีนมจืดนะคะ แล้วก็น้ำเปล่า ส่วนนมเนี่ยเราจะใส่ตอนท้าย อันนี้เราเติมน้ำลงไปก่อน เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนผสมของเราค่ะ เตรียมส่วนผสมทุกอย่างลงไปในโถนะคะ แล้วก็ ทำการปั่นได้เลย เมนูง่ายๆ เอาใจแม่บ้านค่ะ มีเวลาทำอย่างอื่นเยอะแยะเลยค่ะ เครื่อง gokusen ของเรา กดที่ไป ฟังก์ชันเมนูของ ซุปนะคะ เมนูนี้เนาะ กดเริ่มปั่นได้เลยค่ะ ตัวนี้ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะคะ แต่เราไม่ต้องรอเครื่องค่ะ สามารถเซตเมนูแล้วทำอย่างอื่นได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับซุปมันม่วงนะคะ ซุปของหวานทำง่ายๆนะคะ สูตรนี้ แต่ก่อนที่เราจะเสิร์ฟนะคะ ตัวนี้ขออนุญาตเพิ่มความเข้มข้นด้วยนมนิดนึงนะคะ จะเพิ่มความหอมความมันเพิ่มขึ้นค่ะ แต่การปรุงรสชาติเราขอแนะนำเป็นการปรุงตบท้ายนะคะ ไม่แนะนำให้ปั่นรวมกัน นี่ใส่ลงไปเลย ไป ถ้าใครชอบหวานก็สามารถเติมน้ำตาลได้นะคะแต่ว่ามันม่วงหรือว่ามันญี่ปุ่นพวกนี้มันจะมีความหวานมีน้ำตาลในตัวอยู่แล้วค่ะเราไม่ต้องเติมน้ำตาลเพิ่มสำหรับคนที่แบบทานหวานน้อยหรือว่าไม่ชอบหวานเลยก็ทานรสชาตินี้ได้เลยนะคะ ปั่นให้เข้ารสชาติกันอีกนิดนึงค่ะ ปึ๊บ พอเข้ากันแล้วนะคะเราก็สามารถเสิร์ฟเมนูซุปมันม่วงได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะทำง่ายๆเลยสูตรนี้ เป็นของหวานตบท้าย พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะร้อนมากเลย สีน่าทานมากเลยค่ะมันม่วง แต่งหน้าเพิ่มนิดนึงนะคะ นี่พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะซุปมันม่วงของเราทำง่ายๆทานง่ายอร่อยด้วยค่ะกับเครื่อง gokusen ตอบโจทย์ได้หมดเลยค่ะทุกเมนูอาหารในครัวของเรานะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสูตรเมนูที่เรานำมาเสนอกับทางช่อง gokusen นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสูตรทำน้ำผักน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพแบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์ให้กับทางเพจด้วยสำหรับรอบหน้าจะมีสูตรอะไรมาแนะนำเพิ่มกดติดตามได้เลยค่ะกับ gokusen ของเราค่ะ